ระวังตัวนะ
จับเลยป่ะ เขาใจสินนะครับตัวเลยป่ะ
เอาเลยไป เฮ้ยเฮ้ย ระวังไประวังระวังระวัง
มันทำอะไรไม่ได้แล้วพี่ตา
เฮ้ยล้มแล้ว
น้ำมนต์น้ำมนต์ เฮ้ย
เฮ้ยเบระวังระวังระวัง
รักเดี๋ยวนะ
ทำอะไรวะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกๆคนเลยครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะตักนะครับก็วันนี้ผมก็ได้มากับน้องชาย2คนนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมเบสนะครับ
เบสนะครับผม ครับผมก็วันนี้เราได้กลับมายัง บ้านยายปอบอีกครั้งนะก็จาก คลิปก่อนเนี่ยน้องมอสเนี่ยถูกยายปอบจับตัวไปไม่รู้ว่าน้องมอสเนี่ยถูกทำพิธีกรรมอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะก็เห็น
ใช่ครับผม
ก็คือเราไปเราเจอน้องมอสนอนหมดสติอยู่นะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าน้องมอสเนี่ยโดนยายปอบทำพิธีกรรมอะไรหรือเปล่าเราไม่มั่นใจก็น้องมอสตอนนี้ก็อาการดีขึ้นเยอะละ
ใช่
วันนี้เราก็เลย ว่าจะกลับมาแก้แค้นยายปอบนะทุกคน ก็กล่าวว่าวันนี้เราเดินทางไปที่วัดเลยไปขอน้ำมนต์แล้วก็ศีลจากวัดนะก็นี่จะมีน้ำมนต์นะทุกคน
นี่น้ำมนต์นะครับผม
ก็เป็นน้ำมนต์ที่ปลุกเสกมาแล้วนะก็จะมีพวกว่านอะไรก็เทียนอะไรใส่อยู่นะก็
ใช่
ขอมาจากพระอาจารย์เลยก็คือบอกเขาว่าจะกลับมาแก้แค้นยายปอบนะไม่รู้ว่าน้องมอสเนี่ย ไม่รู้ว่ายายปอบไปทำอะไรกับน้องมอสวันนี้ก็เลยจะกลับมาจับยายปอบ
เรามากันช่วงเช้าเลยนะตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วนะครับผม
ไม่รู้ว่า ใช่เรามากันตอนเช้าเลย ใช่ครับผมก็ไม่รู้ว่ายายปอบมันจะอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าวันนี้เราตั้งใจจะมาจับยายปอบเลย
อืม
ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าข้างในดีกว่าก็ก่อนไปแล้วชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามไว้เราทั้งสองคนเลยนะครับผม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปดีกว่า เราก็มากลางวันเนี่ยพี่
ใช่
กลางคืนแม่งยายปอบแม่งฤทธิ์เยอะมากเลย ว่ากลางวันเนี่ยฤทธิ์ยายปอบน่าจะไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยมีฤทธิ์มากเหมือนกลางคืนนะ
อืม กลางคืนนี่จะแบบมีอิทธิฤทธิ์แรงมาก
คือแรงเขาเยอะมากเขาวิ่งแบบ คือจับตัวเขาไม่ได้เลยอะ ศาลตายายนะก็ เรามาทุกรอบเราก็ต้องไหว้ท่านทุกรอบนะ
ใช่ เพราะว่าเราไอตอนที่เรามาหาน้องมอสใช่ไหมเราไม่เจอนะทุกคนเหมือนเราบังโดนบังตาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่เราต้องมาขอศาลตายายให้ช่วยเปิดทางให้เรานะ
ใช่
จนแบบเราถึงจะเจอน้องมอสได้นะ
ใช่ครับผม
ก็ได้ท่านช่วยไว้พอสมควรเลยทำให้ท่านก็แย่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวไว้ตายมันนะทุกคน
ก็ขอบคุณท่านมากเลยที่ท่านเปิดทางให้เรา
ใช่ครับ
ก็วันนี้ไม่รู้ว่าท่านจะให้เราเห็นยายปอบหรือเปล่านะ ยายปอบเนี่ยแต่ว่ากลางคืนกลางวันเนี่ยฤทธิ์ยายปอบน่าจะไม่เยอะมาก
ใช่ บรรยากาศดีนะพี่ตั๊ก
ทำไม่ติด <coughs> ทำไม่ติดมันเป็นบ้านผีสิง <coughs> ผีสิงเนี่ยบรรยากาศดีมากเลย
เมื่อก่อนนี้มันดีกว่านี้นะ
โอ้ ยาแม่งเสียดายว่ะ ไม่น่ามาให้ยายเลย เป็นเหมือนไม่ใช่ละ
บุญเฉย แล้วใส่ชุดเหรอ
สารน้องอะ เหมือนยานี่เหมือนยายจะไม่ยอมกินยานะคือแบบ วางยากระจุยกระจายไปเลยนะ
ใช่
ไม่น่ามาให้เสียของหมดเลย
ปอบตัวนี้มันเจ้าเล่ห์มาก ผมบอกให้นะ วิ่งรถเต็มเลย
ก็บางวันนี่จะเจอแบบว่าโอกาสเจอน้อยเหมือนกันนะ
โอกาสเจอน้อยนะทุกคนช่วงกลางวัน
เพราะกลางวันไม่รู้ว่ายายเนี่ยไปหลบอยู่ที่ไหนนะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะลองดูในป่า เพราะในบ้านนี้ มันไม่อยู่แน่
ใช่กลางวันนี่มันมาอยู่น้อยมากที่มันจะอยู่ ป่าลึกเกินไปเราก็ไม่กล้าเข้าไปนะ
ไปจะไปฝั่งนู้น
อะไร
มา
ป่าลึกเกินเราก็ไม่ค่อยกล้าเข้านะผมว่าไอ้ยายปอบเนี่ย อาจจะอาศัยในป่าลึกก็ได้แต่ว่าเราไม่กล้าเข้าไปคนเดียวสองสามคนไงคือเรา ไม่ได้มีของช่วยป้องกันตัวด้วยไง
อืม
เราก็ไม่กล้าเข้าไปแต่ว่างๆเดี๋ยววันหลังอะเราต้องแบบ ถ้าเราจะเข้าไปป่าลึกกว่านี้จริงๆเราต้องพา ผู้ที่เป็นอาจารย์หรือว่าหมอผีเนี่ยมาด้วยนะเบ้
ใช่
เพื่อที่ว่ามาช่วยเราเราไม่กล้าเข้าไปมันที่ของเขาแบบเกินไปไง
น้ำเยอะมากเลยนะ
ช่วงนี้น้ำป่ามา
น้ำป่า
ดูไหลเป็นทางเลยไหลแบบ จ้าเละเละเลย
น่าจะไล่แรงนะพี่ตั๊กเนี่ยตรงนี้แต่ว่ามันเริ่มลดลงแล้ว เราจะไม่ตะโกนเรียกดีกว่านะพี่ตั๊ก
มันก็เรียกไหม
เราจะแบบ มาเงียบๆนะครับผม เผื่อยายปอบรู้นะว่าเรามาเนี่ย เราโดนทำร้าย
เรานี่ก็ไม่รู้ว่ายายปอบเนี่ยหายดียังนะ ก็คือ ยังไงนะเบ้ เจอวันนั้นก็สู้กับ ใครไม่รู้แบบชายปริศนาเหมือน
ใช่เหรอ
ใช่สู้วันนั้นที่มากับจินดามาส้มดูอะ เจอยายปอบเนี่ยสู้กับชายปริศนาไม่รู้ว่าเป็น ผีโพงหรือเปล่าเราไม่มั่นใจนะคือตอนนั้นเราเห็นหน้าไม่ชัด
มาทำลายพิธีเหรอ
ใช่เหมือนพอมาทำเหมือนว่าตอนนั้นอะ ยายปอบเนี่ยพอกำลังแบบทำพิธีสักอย่างแล้วเหมือนแบบกำลังลำไล่ลำเลยเหมือนคล้ายๆปอบผีฟ้าป่ะ
อืม
ประมาณนั้นอะกำลังลำอยู่แล้วเหมือนว่าอยู่ๆไอ้ชายปริศนานะมันโผล่มาจากไหนไม่รู้
พี่
คืออยู่มาทำลายพิธีก็สู้กับยายปอบนะ
อืม
แล้วก็พยายามไล่เราพยายามช่วยเรานะ ยายปอบมันจะมาทำร้ายกูจินดา
ยายปอบมันน่ากลัว รู้สึกว่ามันเนี่ยจะโหดเหี้ยมมากเลยนะพี่ตั๊ก
ก็คือแบบที่แรงมันเยอะคือมันอาจจะเล่นของแบบเล่นของตลอดเวลาคือแบบมันพยายามแบบ ยังไง พยายามทำพิธีแบบเรียกกำลังตัวเองตลอดเวลาทำพิธีตลอดเวลา
ใช่
มันทำให้แรงของมันนะไม่ถดถอยเลยนะ อย่าบอกว่าแรงมันเยอะมาก
เรามาทุกรอบก็โดนทำร้ายทุกรอบนะรอบนี้เราก็ จะมาเอาคืน
ใช่
เราจะไม่ทำร้ายเราพี่ตั๊กคือเราอยากจะจับตัวแล้วก็ให้กินน้ำมนต์อ่ะ
อืม
เอาน้ำมนต์แบบราดใส่แหละ นี่เลยทุกคน รอบที่แล้วเนี่ยเราเจอน้องมอสเนี่ยมีใครสิ
มันคือพิธีเหรอวะเนี่ย
ฮะ
แต่แปลกมากวันนั้นเรามาตรงนี้แหละเราเดินไม่รู้กี่รอบตรงเนี้ย
ไม่เจอน้องมอสนะ
แต่ไม่เจอ
เราไปขอสารตายายนะทุกคน เจอเลยอะ
คือเราไปหายันข้างในในป่านู่นเลยนะตรงแบบหาทั่วเนี่ย แต่หาไม่เจอแต่พอขอสารตายายเปิดทางให้นั่นแหละ คือเราเจอเลย
เราไปดูไอ้ท่านหลุมศพ ตรงไหนนะที่พี่ตาเจอเขาทำพิธีแล้วมีคนมาช่วยอ่ะ
ตรงนี้
มีคนทำลายพิธีอ่ะ
เนี่ยตรงนี้เลย ก็คือแบบ ตอนแรกกลัวซุ่มดูกับยินดาตรงนั้นใช่ป่ะก็คือยายปอบเนี่ยกำลังแบบตรงนี้เลยกำลังนั่งสวดมนต์แล้วก็
ตรงเนี้ยนะ
คือไล่ลำตรงเนี้ย ชายปริศนาน่าเป็นผีโพงผมเรียกผีโพงกันนะผมไม่มั่นใจเป็นตัวอะไรก็คืออยู่ก็ออกมาจากไหนไม่รู้อะออกมาทำลายพิธีแล้วก็สู้กับยายปอบ ก็คือช่วย
โอ้วันนั้นผมก็ไม่ได้มา
ใช่ เหมือนได้ชายคนนั้นช่วยไว้อะ
โอ้ถ้าไม่ได้ใช้คนนั้นช่วยนี่น่าจะแย่นะ
วิ่งมาเร็วมากคือตกใจเลยวิ่งมาใส่อะ ตอนแรกก็จะแค่มาซุ่มดูไว้วันนั้นแหละ
อะไรตรงนี้ก็ไส้ไก่นะพี่ตั๊กใช่ไหมนานแล้วนะตรงเนี้ย
ไม่รู้เป็นไส้อะไรวะตัวเนี้ย
ผมเห็นนานแล้วทุกคนยังไม่ไปไหนเลย
ดูดิให้ว่า ขึ้นหมดละ
ขึ้นลาหมดแล้วนะครับผม
ใช่ โอ้บรรยากาศแม่ง
อันนี้ผมไม่เคยเจอเลยว่าทำพิธีอะไรที่อย่างในหน้าหลุมศพ
เนี่ยนะ
เหมือนจะเรียกพวกดวงวิญญาณเนี่ยเข้าตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้เป็นคู่อะไรนะเป็นคนแบบบริวารเขาเปล่านะไม่มั่นใจเป็นบริวารของเขาหรือเปล่า
ใช่
ก็คือเขาชอบมาทำพิธีแถวนี้ประจำเลย ไม่มั่นใจว่าตรงนี้เป็น
ใช่ ตรงนี้อาจจะเป็นหลุมศพไง
พวกหลุมศพที่ฝังอยู่เนี่ยเป็นบริวารของเขาหรือเปล่านะ
นี่เราก็ไม่แน่ใจนะว่าใช่หลุมศพจริงบอกเพราะว่าเราเจอเป็นไม้กางเขนนะทุกคนเหมือนคนศาสนาคริสต์อ่ะ
ใช่
เขาศพก็จะทำเป็นไม้กางเขนนะครับ
แต่ตอนนี้เราไม่เจอยายปอบเลย ยายปอบอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเราจะเงียบๆนะพี่ดา
เราลองซุ่มดูกันปะ
เดี๋ยวคนเอาหมวกนะ อากาศนี้ค่อนข้างที่จะเย็นแล้วนะพี่ตั๊ก
ใช่
อากาศดีมากเลยนะครับผม ยายถ้าเราไม่เจอเดี๋ยวเราจะต้องกลับ ไปนั่งรอที่บ้าน
น่าไปยังไง ก็ไม่รู้คนในป่าเล็กมันมีอะไรบ้างนะเราไม่แน่ใจ
ใช่กลับไปซุ่มดูยายไม่แน่ยายเนี่ยอาจจะรู้ว่าเรามา เนี่ยอาจจะหลอกล่อเราให้ไปตามก็ได้
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะไปซุ่มดูยายที่บ้านนะแต่เรามาก็อย่างที่บอกนะคือโอกาสที่จะเจอยายนี่น้อยมากเลยนะ ก็บอกกับพี่ก่อนนะไม่รู้ว่าเรามารอบนี้เราจะเจอหรือเปล่า
ใช่ แต่ว่าถ้าตอนคืนเนี่ยเจอแน่นอน
กลางคืนนี้คือมีสิทธิ์เจอแน่นอน แล้วก็
ยิ่งเอาแบบของสดของขาวมาล่อนี่แป๊บเดียวออก
ใช่ ก็คือออกมาก็คือแบบเหมือนเขาจะได้กลิ่นนะ
ใช่ครับผม
คนที่เขากินของสดของคาวของดิบเนี่ยเป็น กิจวัตรประจำวันของเขาอยู่แล้ว แต่กลางวันนี่โอกาสเจอน้อยมาก ก็อาจจะมาเกอร์ก็ได้รอบนี้อาจจะไม่เจออะไรก็ได้
เดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนดูป่ะ
นะ
เนี่ยข้างบน
โอเค
แป๊บนึง
เดี๋ยว
เพราะเราไม่เคยขึ้นไปเลย ดีนะ เปิดกันจริง คือแบบนี้คือแบบดีมากเลยนะ
แดดเริ่มออกแล้วฝนเริ่มหยุดตกแล้ว
อากาศก็เย็น
มันเจออะไรแล้วเว้ย
ก็ตาตัวหนึ่ง
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาน่ากลัวมากเลย
เฮ้ย ขึ้นลาไปแล้ว
ดูดีน่าจะนานแล้วนะ
เอากลับบ้านไป
เรากลับไปซักดีกว่า
เอาไปนอนกอด ไม่น่าเป็นคนลูกของเป็นตุ๊กตาของลูกเจ๊ปอบก็ได้
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าขึ้นลาหมดละ
ไปเดี๋ยวเรา ไปซุ่มดูดีกว่า
ไปเดี๋ยวเรากลับไปซุ่มดูยายปอบที่บ้านเลยดีกว่า
ไม่เจอว่ะ
เพราะเราเดินหาอันนี้ไม่เจอนะครับผม เราจะซุ่มดูจนกว่าเราจะเจอนะพี่ตั๊ก
ใช่วันนี้เรา นี่
ไม่เจอเราก็ต้องกลับ
แต่ก็ใช้เวลา
กลับ ใหม่ตอนกลางคืนนะ
ให้น่ายมากที่สุดนะใช้เวลาซุ่มดูให้มากที่สุดก็คือ วันนี้เราตั้งใจจะมากลางวันนะเพราะเรากลางคืนนะอันตราย
ใช่
ไม่เป็นไร
กลางคืนมันอันตรายจริง เดี๋ยวเราเลือกที่จะมานอนกลางวันแต่ว่า เจอยาก ไปทุกคนเราไปนั่งซุ่ม นั่งปอบอะไรทุกคนครับ ไปซ่อน เดินจนขาเมื่อยฝั่ง
จะเจอวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
จะเรียกก็ไม่กล้าเรียกกลัวไม่ออกมาเลย
ใช่
คือต้องแบบแอบซุ่มดู
ต้องหาที่ซุ่มมาไป
เรานั่งเงียบจะเจอเหรอ
ไม่ต้องซุ่มก็ได้เอาอันนี้ก็ได้ ยาย เรียกเลยเพื่อ ยายปอบอาจจะได้ยินเสียงเราตะโกนเรียกเพื่อมันออกมาให้เราเห็นไง ยายครับ เออเพื่อน เย่เกมหมอได้ยังเถย
ไม่เจอ โอเคเดี๋ยวเรา มาซุ่มดูดีกว่า
ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมานั่งรอดูยายปอบกันเลยดีกว่า
ถ้าเราเจออะไรที่ปกติเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ฟังดูนะ
ใช่ครับผมถ้าเราเจออะไรผิดปกตินะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทุกคนดูนะครับผม
ใช่
ทุกคนตอนนี้นะเหมือนผม เจออะไรบางอย่างนะทุกคน
ใช่นะอยู่ในป่ามันนะ ทุกคนเห็นปะ
เจอไหม
มีหญ้าบังไหมทุกคนเห็นปะ นู่นนะ
มาให้พี่ ผมสูงสุดแล้วนะครับผม เหมือนผมเดิน
ตัวอะไรวะพี่ใครวะ
ยายปอบเนี่ยยายปอบเฮ้ย
ใช่ปะ
เออว่ะทุกคน
ไปดูไปดูไปดู
เจอไหมพี่
เจอปะ
เราเจอยายปอบแล้ว
อยู่ในป่าเหรอ
เฮ้ย
เอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ลงมาน้ำมนต์เราด้วยน้ำมนต์ด้วย เอาปะ
ไม่ได้
เปิดดิเปิดดิ
ยายปอบแล้ว เราจะย่องไปนะ
มาเดี๋ยวเราอันนี้มาน้ำมนต์ด้วย
มันอยู่ในกระเป๋า
เอาไม่เอามา ไปดิ เดี๋ยวจะมาค่อยๆค่อยๆ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวใส่ในกระเป๋าก่อนนะน้ำมนต์อะ
เดี๋ยวบ้างดีที่ละ ท่านเลยวะ เบาไปเบา เฮ้ย ทำอะไรวะเนี่ย
เหมือนยายปอบจะรู้ว่าเรามานะครับผม
ทำไม
เหนียวนู่นนะแบบ ลุง
เฮ้ย ระวังตัวนะ
จับเลยป่ะ เขาใจสินครับตัวเลยป่ะ ฮะ
รอจังหวะ เอาไง เอาเลยไป เฮ้ยเฮ้ย ระวังไประวังระวังระวัง
มันทำอะไรไม่ได้แล้วพี่ตา
เฮ้ยล้มแล้ว
น้ำมนต์น้ำมนต์
ฮะ มันกระเป๋า เอา
เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนนะมันนิ่งไปแล้วนะทุกคน
ได้ปะ
หาไม้แบบอันนี้มันแบบเราจะมาได้
ดีนะดีนะ มันนิ่งมาเลยอะ
มันนิ่งไปแล้วพี่ตั๊ก
ไว้ได้ผลดิ สิ่งของพระอาจารย์ได้ผลนะ เรื่อง
ฮะ
ใส่เรื่องนะ
นี่ทุกคนน้ำมนต์
ทำไมมันนิ่งมาอย่างนั้นนะ เฮ้ย เฮ้ย
ตั๊กพี่ตั๊ก มันดิ้นว่ะมันดิ้นว่ะ ลองจะพาว่า มันเป็นด้วย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวระวังระวังระวัง
ตั๊กเดี๋ยวนะ
ทำอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย มันทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเบ๊ เฮ้ย
ตามไปตามไป
เก็บบอลเก็บบอลเก็บบอล
โอ้โห ใส่สินเอาไม่อยู่นะ
คือตอนนี้มันจะเอาอยู่มันเป็นยังไงเหมือนเมื่อกี้มันกำลังท่องเหมือนท่องคาถาสักอย่างนึงอะ
ใช่
ทำให้สายสิญจน์เนี่ยไม่มีผลเลยนะ
ระวังตัวด้วยพี่ตั๊กน้ำมนต์
เฮ้ยน้ำมนต์เก็บด้วย
น้ำมนต์มาเลย
น้ำมนต์ใช้ได้เมื่อกี้เหมือนน้ำมนต์จะได้ผลนะ
โอ้หลัว ระวังตัวด้วยนะพี่ตั๊กผมว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละ เอามาเอาเรื่องไปจากคุณเรื่องน้องมันก็จ่ายอะ ระวังตัวด้วยนะพี่ตั๊ก
อยู่ไหนวะ
มันก็รกมากเลยนะ
โอ๊ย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 
เฮ้ย ไปพี่ตั๊กขึ้น
โอ๊ย เฮ้ยโอ๊ยเขา
ไหน โอ้โหแดงเลย
โอ้ทุกคน บีบคอวะ เออ มา
ระวังตัวด้วยพี่ตั๊ก
มาจากไหนวะ
ปีนี้เรามาเราไม่เจอดู
โอ้ย
พี่ตั๊ก เรารีบกลับเลยดีกว่า
ไป
เพราะว่าปอบตัวเนี้ยมัน
เฮ้ย
รู้สึกว่ามันจะโหดมากเลยนะทุกคน ไม่ได้แล้วต้องเอามีดหมอมาด้วยละ
ตัวละมนแค่ละมนกันที่เอาไม่อยู่วะ แต่เมื่อกี้เหมือนน้ำมนต์จะมีผลนะทำไมมัน เอายายปอบไม่อยู่อ่ะ
ที่บอกว่าน้ำมนต์ราดใช่ไหม
เออ
ตัวเขาเนี่ยสั่นเลยนะ ไปไหนแล้ววะ
ติดหรอวะ
มันหายไปไหนแล้วพี่ตั๊ก
ไม่รู้อ่ะ ฮะ กูเจ็บคอเลยฮะเฮ้ยบีบคอมันมาจากไหนวะ
ให้เรารีบถอยกันดีกว่า
พลังเบ๊ะไปเลย เบ๊ะ ชัวร์
โอ้แรงมันเยอะมากเลยนะพี่ตั๊ก
เจ็บคอมากเดี๋ยวมัน น้ำมันมันเหลือเดี๋ยว เราก็มาแล้ว
ทำอะไร
รอบๆบ้านเนี่ย
พี่ตั๊กชื่อใจเส้นไหมนะ ทำรอบๆโอ้ย
บอกมันขึ้นบ้านไม่ได้
ทำรอบๆบ้านเลย
ตอนนั้นไม่ได้ผลนะ
ลิ้นพันหมดแล้วนะทุกคน
แต่เมื่อกี้น้ำมนต์จะได้ผลนะ
น้ำมนต์ได้ผลจริง ใส่สินโดนไม้ก็ใส่สินก็สลบลงไปเลยอะ
ไม่ใช่หมูดิ เพราะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเอาไว้น้องมอสเก็บไว้น้องมอสนะ
เก็บไว้เก็บไว้
ใช่ก็นี่เป็นทัศน์เป็นน้ำมนต์อันเดียวกันที่เรา ให้น้องมอสกินนะ
ใช่ครับ
ผมกะว่ามันน่าจะได้ผลนะพอออกมามันก็ได้ผลจริงๆแต่ว่า เกินคาดเด็กบอลตัวเนี้ย ฤทธิ์มันเยอะกว่าที่เราคิดเอาไว้นะ
ใช่
ไม่เหมือนลุงพีพงษ์นะ รู้สึกว่าฤทธิ์มันจะเยอะกว่าลุงพีพงษ์เยอะเลยนะ
พี่ปอมเนี่ยมันน่ากลัวนะ
ใช่เหมือนมันเล่นของดำเยอะกว่า
ไปเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่าพี่ตั๊ก
ตรงไป
เดี๋ยวไม่แน่คืนนี้ผมอาจจะกลับมาแก้แค้นอีกทุกคน อยากจะรู้ว่าหน้ามันเป็นใครนะครับ
แต่ตอนนี้ผมว่ามันน่าจะขึ้นบ้านได้แล้วผมเอาน้ำมนต์เนี่ย
ใช่ยายปอบเนี่ยไม่ได้มีตัวเดียวนะรู้สึก
ใช่ ไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า
เอาทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไป
ขอมากเลยวะ